สวัสดีครับผมมี Soccerguru ครับ
ผมท็อป Soccerguru ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเมย์
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับนี่ครับ
วันนี้มี
The Bearing สิบเก้า
แบริ่งสิบเก้าครับ วันนี้มีป้ายแล้วทุกทียังไม่มีเลย
ครับ อันนี้เขาขายเหล้าเหรอครับที่นี่
สนามบอลครับ
อ๋อสนามบอลอ๋อโอเคครับ
สนามบอล โอเค แล้ววันนี้วันนี้เราสอนอะไรครับคุณเมย์
วันนี้เรา
หลังจากที่เราได้ดูฟุตบอลมาในหลาย ๆ สัปดาห์
เดี๋ยวนะครับวันนี้เสาร์นี้ครับบาร์ซ่ากับยูเว่
ยูเว่นัดชิงแชมเปี้ยนลีก
นัดชิงแชมเปี้ยนลีก
อ่า
เห็นว่าบาร์ซ่าที่เขาเข้ารอบมาได้นี่คือเขาเพราะอะไรครับทำชิ่งกันอะไรกันอะไรอย่างนี้
แบบ Tiki Taka
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะสอนนะครับ
ทีมเราก็เล่นสไตล์นี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ตะกุกทะกะ
ตะกุกตะกักวันวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญมานะครับผมนี่ครับแขกรับเชิญครับ
โอเค ครับโจกด็อกกี้
โจด็อกกี้ครับเพื่อนเพื่อนผมยี่สิบกว่าปีครับผม
โอ้โหเป็นเพื่อนที่ดีแล้วคบกันยาวนานใช่ไหมครับ
เฮี้ยมากครับ
<laughs> นี่ครับ โอมจิ๋วครับ
สำคัญที่สองไง
เป็นนักเตะระดับสองของทีมนะครับคนนี้
ครับผม
ข้อสำคัญ
เราเริ่มไร้สาระว่ะเอาเลยดีกว่า
โอเคโอเค แล้วก็งอกปิ้งหมูสเต๊ะนะครับคนเดิมครับอันนี้เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับวันนี้เราจะมาสอนการเข้าทำแบบ
ครับผม
Tiki Taka นะครับว่าเราจะใช้ผู้เล่นในเกมรุกสามคนกับผู้เล่นในเกมรับสองสามคนเหมือนกันประกบยังไงเราทำชิ่งเร็วยังไงเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
อันนี้เสื้อขาวนะครับจะเป็นผู้เล่นในเกมลุก
เอาไว้อุ่นเครื่องคุณเสาร์นี้ยูเว่นะคุณจะดูเมสซี่เนม่าซัวเรสเขาเล่นกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
เสื้อเสื้อขาวนะครับเล่นเกมลุกเสื้อขาวจะเล่นเกมลุก
อ่า เอาละครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อุ๊บ โอ้ เขาเรียกว่าการทิ้งทำชิ่งแบบไม่มองนะครับลูกนี้ ชิ่งแบบ Tiki Taka
ลองทำดูนะครับลองทำดู
น้องๆหนูๆครับที่ได้ดูแล้วจำไปใช้นะครับลูกนี้ใช้ได้ในสนามจริงครับ ขอบคุณสนามแบริ่งสิบเก้าสำหรับเอื้อเฟื้อสถานที่และไฟในวันนี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณ Perfect Gym ครับ นี่ข้าง หลัง
Perfect Gym ครับของ
สำหรับสำหรับเสื้อ
อยู่ที่ไหนครับ Perfect Gym
อยู่ที่เทพรักษ์ครับของเฮียครับ
อยู่หมู่บ้านทิพวรรณ
ใช่ครับเฮียโทนี่
ครับผม โปรโมชั่นวันนี้นะครับพันหนึ่งเล่นทั้งเดือนน้ำฟรี
น้ำนี่กินฟรีตลอดในตู้
กินฟรีตลอดในตู้เย็นหยิบกินได้เลย
โอ้โห โอเคขอบคุณนะครับวันนี้เจอกันที่หน้าครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ